อ่า การเลี้ยงนกลิก ทำไมมันยากจังนะครับผม อ่า มาตอบคำถามให้ น้องท่านหนึ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับผมที่ถามมาว่าอ่าพี่ทำไมนกกรงหัวจุกมันเลี้ยงให้ลิกยากจัง ผมก็มาอธิบายในคลิปนี้นะครับผม อ่า นกกรงหัวจุกนะครับผมที่น้องบอกว่าทำไม ลิกยากจังมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับผม นกจะลิกได้นะครับผมนกร่างกายต้องสด อายุต้องได้ อ่าต้องกินอาหารดีๆพูดนะพูดพูดง่ายๆนะครับผม ก็คือกินอาหารพวก ผลไม้แบบ ของดีๆ กินแต่ของดีๆนะครับผมของที่กินไม่ได้น้องๆก็ต้องศึกษานะ แล้วก็อายุตัวนก แล้วก็นกความสมบูรณ์ของนก นกขาดสารอาหารหรือเปล่าว่า หรือว่านกมีปัญหาทางขนหรือเปล่า ขนไม่เต็มหรือเปล่า องค์ประกอบหลายอย่างนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราไปซื้อ นกมาหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ เลี้ยงมาสามสี่เดือน นกไม่ลิก จากประสบการณ์นะมันก็มีเยอะแยะนะครับผมนกไม่ลิกนกไม่ลิกก็ลุยนะครับผม อ่า มันอยู่ที่เราซื้อมา นกสภาพเป็นอย่างไรด้วยนะครับผมไม่ได้ ไม่ใช่แค่ว่าเราจะบอกว่าเออพี่นกไม่ลิกนกซื้อมาไม่เคยลิกเลย มันต้องรอองค์ประกอบหลายอย่างนะ มันต้องรออายุ มันต้องรอร่างกาย มันต้องรอ จำไว้เลยนะครับผมนกถ้าไม่สดจริงๆนะครับผมไม่ลิก อืมเห็นไหมนกลิกมาแล้ว อ่า ให้เพื่อนๆจำไว้เลยนะ นกกรงหัวจุกนะครับผมเป็นนกที่ว่ามันต้องเพียบพร้อมไป ทุกอย่างนะ นกจึงจะสามารถลิกได้ อ่า ก่อนอื่นเลยเราก็มาขอคุยกันก่อนนะครับผมว่าที่น้องบอกว่านกกรงหัวจุกไม่ลิก ผมก็บอกไปแล้วนะ มันก็ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะ อยู่ที่ว่าเราซื้อนกมาประมาณไหนนะ ถ้าเราใช้เงินเยอะ อ่า มันจะลดการเสี่ยงนะครับผม ลดระยะในการเลี้ยง ลดหลายๆอย่างนะ อ่า แต่ถ้าน้องไปซื้อ ห่างๆมา เลี้ยงเป็นปีไม่รู้จะลิกไหมนะครับผม มันอยู่ที่สภาพนกที่เราได้มาด้วยนะครับผม อ่า มันเป็นเกรดแบบนี้นะ เพื่อนๆซื้อตัวสามร้อยห้าร้อยนะครับผม กับไอ้เกรดหนึ่งพัน พันสองพันห้า ถ้าถ้าตามเกรดตามตามตัวเงินปกติและราคาเกรดที่ก็คัดนะ อ่า ไม่ใช่ว่าที่เพื่อนๆได้ได้มาสุ่มมาเขาเลิกเลี้ยงแล้วให้แบบมันอาจจะมีฟุก เข้าใจไหมตรงนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ไอ้เกรดสามร้อยห้าร้อยนั่นคือ หางนกจริงๆ หางนกแบบว่านก อายุน้อย ขาดสารอาหารนกไม่สมบูรณ์ไอ้พวกนี้จะอยู่ในสามร้อยห้าร้อยตัวรีบๆเล็กๆอันนี้คือพูดตามเกรดนะครับผมไม่เอาที่ฟุกนะ อ่าไม่เอาที่ฟุกที่ได้นกดีมานั้นไม่เอานะ อ่าแล้วถ้าเพื่อนๆได้ตัวพันพันห้า ไอ้พันพันห้านี่เพื่อนเพื่อนๆลองจำลองระบบ นกหนึ่งหนึ่งกลุ่มนะหนึ่งฝูง อ่าไอ้พวกที่จะไปอยู่หนึ่งพันพันห้านี่ คือจะเป็นนกที่อายุได้ สมบูรณ์ อ่าแต่จิตใจอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้พวกสองพันสามพันจิตใจจะไปอีกแบบพวกนั้นคือ การผ่านการ สภาพจิตใจการฝึกมาแล้วนะครับผมมันจึงทำให้โอกาสในการลิกของพวกนั้นมันจะมากกว่าอ่าพวกท้ายๆนะครับผมผมก็เลย มาสรุปให้ฟังในคลิปนี้นะเอาข้อมูลที่มีแล้วก็ข้อมูลที่รวบรวมมาจากเพื่อนๆหรือว่าประสบการณ์เองเอามารวมๆนะแล้วก็มาทำคลิปนี้นะทำไมนกกรงหัวจุก ถึงยังไม่ลิก ก็มาพูดถึงองค์ประกอบของการที่จะลิก อ่าอาหารก็มีผลนะนกสุขภาพแข็งแรงหมดทุกอย่าง แต่ว่าถ้ากินไม่ถึง ก็ไม่ลิกนะครับผม อ่าจำไว้ว่านกจะลิกคือนกต้องสด นกต้องสดคือกินสมบูรณ์ ทั้งสภาพจิตใจและอะไรใช่ไหม นกจะขึ้นช้านะครับผมถ้ามันมีตัวเก๋อยู่ในบ้านตัวใหญ่อยู่ในบ้านก็คือพวกนั้นมันจะกดนะครับผม พยายามบ้านหนึ่งเลี้ยงสักสามสี่ตัวพอนะครับผมไม่มีตัวใหญ่สักตัวหนึ่งแต่พวกไอ้ที่พามาใหม่มันจะโดนสามสี่ตัวกดพร้อมๆกันเข้าใจไหม อ่าตัวสองตัวสามตัวสี่ ไม่เป็นไรมันมันปรับสภาพได้มันเพแค่ตัวนี้ตัวเดียวแต่เพื่อนๆลองคิดสภาพใหม่ไอ้ตัวที่เพิ่งเอามาใหม่เอาเข้าบ้านมา ไอ้ไอ้นี่เจ้าบ้านสี่ตัวเลยนะครับผมมันจะต้องโดนกดทั้งสี่ตัว อันนี้ก็พูดเบสิกนะบางคนที่เขายอมปล่อยพวกดาวรุ่งมาคือพวกดาวรุ่งมันขึ้นไม่ได้นะครับผมเพราะมันมีนกแก่นกเก่งอยู่ในบ้าน ตาบะมันดีนั่นเองนะครับผมเขาก็เลยปล่อยนะบางคนก็ปล่อย อ่านี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะผมก็เลยมาพูดใน องค์ประกอบของการลิกนะ อ่าก็มาบอกนะครับผมว่านกจะลิกจะต้องตามที่ผมบอกหลายๆอย่างนั้นนะครับผมก็ได้สรุปมาให้ฟังแล้วนะ และที่สำคัญ สำคัญสุดๆในหัวข้อนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็คือการ เลือกนกนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสำหรับคนที่เคยเลี้ยงแล้วเขารู้แล้วนะครับผมว่า นกอาการแบบไหนที่จะ ลิกเร็วจะได้ลิกเร็วพูดง่ายๆ เขาดูอาการสู้ของนกออกนะครับผม อ่าเหมือน เหมือนผมเมื่อก่อนนะที่ว่าที่ว่าผมเริ่มซื้อเล็กๆนะครับผม นกยืนสำนวนร้องเบาๆผมก็เอาแล้วนะครับผมสรุปลูกนกทั้งนั้นนะครับผมที่ซื้อมา นกต้องร้องด้วยความมั่นใจนะเราต้องไปยืนจนแน่ใจนะต้องปล่อยออกมาเสียงเกลี้ยงแล้วก็ร้องด้วยความ ให้เพื่อนๆจำว่าเสียงตวาดกับเสียงพูดอะครับผมมันแตกต่างกันนะ อ่าเมื่อเราเอานกไปเทสนะครับผม ถ้าเป็นนกที่มันสู้แล้วนะมันต้องตวาดนะครับผมไม่ใช่มันร้องมาควิกควิกแก้ว ควิกควิกเดียวเบาๆไม่ใช่นะครับผมพวกนั้นจะติดลูกนกนะครับผม อ่า ส่วนใหญ่นะ พวกนั้นจะติดลูกนกนะถ้ามันเจอนกนอกแล้วมันยังร้องขนาดนั้นมันร้องเบาๆนะ ผมกล้าเชื่อเลยนะครับผมว่าผมกล้าบอกเลยว่าถ้าเอาไป ไปเทียบนะมันจะไม่ร้องเลยนะไอ้ร้องเบาๆไอ้เห็นเห็นคู่เห็นเห็นเพื่อนต่างถิ่นมามันร้องประมาณนั้นนะ แต่ถ้ามันยังร้องดุดุเสียง โหดๆแหลมๆมานะครับผมมีโอกาสที่จะเทียบและลง อ่าเลยเอามาฝากนะวันนี้นะนกกรงหัวจุกอ่าองค์ประกอบของการลิกที่จะทำให้ลิก ถามมาได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆถามมาทางหลังเจ็ดผมก็ได้มีข้อมูลมาทำคลิปแบบนี้ลงช่องนะครับผม อ่าทักทักมาถามเยอะๆกันได้เลยนะครับผมช่วงนี้คอนเทนต์เริ่มน้อยนะครับผม อืม ก็เอาคอนเทนต์ที่ถามนี่เลยครับผม บางคนถามสองอย่างสามอย่างสี่อย่างก็เอาคอนเทนต์นั้นนะครับผมมาลง ในช่องนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม อ่าก็ได้สรุปให้ไปแล้วนะครับผมองค์ประกอบของการลิกนกจะลิก ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมอยู่ที่ เลือกตัวนกมาก่อนนะครับผม ที่เหลือมาอยู่ที่เรานะครับผม อย่า อย่าถือว่าซื้อซื้อถูกๆสามร้อยห้าร้อยแล้วก็กำไรเยอะนะครับผม สามร้อยห้าร้อย ช้ำกว่าจะไปนั้นก็อายุ เพื่อนๆลองคิดดูก็เสียเวลาไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับผม อืมเราใช้ตังค์เพื่อลดระยะเวลา อันนี้มันก็เห็นผลเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ